ไม่งั้นก็ต้องคุยกันดีๆนะ จะได้อยู่ร่วมกันได้นะครับ ทั้งสำนักสงฆ์แล้วก็ชาวบ้านเองครับ จะได้ไม่มีปัญหาตามมา
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ รับชมข่าวมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ใครสนใจอยากที่จะมีผมสวยๆนะฮะ ผมยาวๆเลย ต้องดูสิ่งนี้ครับ
ต้อนรับพี่หมิงชาลิสาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องรีบมาให้ไลโอช่วยจริงๆเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
ถูกต้อง
เพราะว่าพี่เป็นคนเคยมีปัญหามาก่อนคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ อุ๊ย จริงเหรอ?
คือบางคนอาจจะเห็นว่าปัจจุบันนี้ผมหมิงหนามากๆใช่ไหมคะ
ใช
หมิงจะหายจากหน้าจอไปสักพักหนึ่งเพราะว่าผมร่วง
่
หมิงทำสีผมบ่อยค่ะไดร์ผมทุกวันโดนความร้อนตลอดเวลานะคะ
ค่ะ อืม
ร่วงไปไม่รู้ตัวเชื่อไหมคะว่าวางวางนิ้วไว้สองนิ้วจากภาพที่คุณผู้ชมเห็น
โอ้โฮ
คือสองนิ้วนั้นจริงๆคือปิดไม่มิด
ค่ะ ขาวเลย
คือมันขาวเลยน่ากลัวมากคือเพื่อนอะแอบมาถ่ายรูปตอนก้มคือตกใจมากแบบเฮ้ยทำไมผมเราแหวกขนาดนี้ยิ่งไปกว่านั้นค่ะตอนนั้นตื่นนอนมา
อืม อืม ค่ะ อือ ๆ
ผมนั้นร่วงเต็มหมอนเลยอะและเต็มเตียงเราก็ตกใจพอไปสระผมเชื่อไหม
โอ้ อืม ค่ะ
ผมอะมันไปกระจุกอยู่ที่ท่อน้ำอะแต่ว่าด้วยความโชคดีไปเจอพี่หนุ่ม
อืม ค่ะ อืม
ก็บ่นกับพี่หนุ่มแบบนี้คุณผู้ชมว่าพี่หนุ่มผมร่วงน่ากลัวมากแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่หนุ่มบอกว่าแล้วทำไมไม่ใช้ไลโอพี่ก็บอกว่า
<chuckles> นี่ไง อืม
หมิงถึงวัยที่ใช้ไลโอแล้วหรอ
แรงมาก
ถามค่ะเพราะเรารู้สึกว่าคนที่ผมร่วงต้องเป็นคนสูงอายุเท่านั้นแต่ไม่ใช่นะคุณผู้ชมอันนี้เคลียร์ความเข้าใจใหม่หมดคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยคุณสามารถผมร่วงได้ตลอดเวลาปัจจุบัน
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
มิงอยากรบกวนให้กล้องซูมมาเลยนะคะอันนี้มั่นใจมากเพราะว่าอะไรมิดเลยหนึ่งนิ้วเท่านั้นนะคะจากเกือบสองนิ้วอะตอนนั้นน่ะนี่เหลือนิ้วเดียวไม่เห็นรอยขาวแล้วนะคะคือผมมันเติมเต็มขึ้นมาจริงๆบอกเลยว่า
นี่ ค่ะ โอ้ ค่ะ
มั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วยิ่งไปกว่านั้นเวลาไปทำผมผมขึ้นเป็นลูกนกเลย
ค่ะ ตอนนี้ก็เห็นเลยพี่หมิง
คือเห็นคลิปไหมเนี่ยอยากให้ดูมากคืออันเนี้ยช่างผมประจำตัวพี่หมิงหนูเก็บผมไม่ได้พี่ผมพี่ขึ้นเป็นลูกนกเลยคือหลังจากนั้นเนี่ยเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราใช้ไลโอแล้วเห็นผลมั่นใจมากยิ่งขึ้นและอยากจะบอกว่าไลโอเป็นที่รู้จักอยู่แล้วทั่วประเทศนะคะเพราะว่าบิลบอร์ดขึ้นทั่วประเทศมีหน้าพี่หนุ่มเยอะแยะเต็มไปหมดจริงๆนะคะถ้าใครมีปัญหาเรื่องของเส้นผมนึกถึงไลโอเป็นอันดับแรกแล้วคุณจะปลอดภัยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าไลโอนะคะเจ้าตัวนี้เลยค่ะพระเอกของงานนั่นก็คือ
อืมไหน ๆ ๆ อา ค่ะ อืม ค่ะ นี่เลยอืม นี่ อืม
Hair Tonic นะคะ Hair Tonic ตัวนี้นะคะได้รับการรับรองจากสถาบัน Spin Control Asia นะคะ
ค่ะ
ว่าสามารถเพิ่มความหนาของเส้นผมได้และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการงอกใหม่ของเส้นผมแล้วทำชะลอการเกิดผมงอกเมื่อคุณผู้ชมใช้สี่ถึงสิบสอง
อา อืม โอ้อันนี้เลิศอืม
สัปดาห์ต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
ง่ายมากคุณผู้ชมอยากใช้ตอนไหนใช้เลยค่ะหมิงฉีดไปเลย
แห้ง ๆ ได้เลย
แห้งๆได้เลยไม่จำเป็นจะต้องไปฉีดตอนที่แบบสระผมคุณฉีดเสร็จคุณนวดเลยค่ะเห็นไหม
ค่ะ อุ๊ย ดีจัง
นวดปุ๊บนะคะตัว hair tonic จะซึมเข้าไปนะคะยิ่งฉีดบ่อยจะยิ่งเห็นผลไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสารสกัดของเขาทั้งหมดนะคะมาจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะไม่ผสม
ค่ะ อืม
เอส แอล เอส ไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์นะคะไม่มีตัวที่ทำลายหนังศีรษะด้วยแต่หมิงอยากจะแนะนำให้คุณใช้กับแชมพูเพราะอะไรรู้ไหม
อ๋อ ค่ะ ดีนะ
แชมพูของไลโอคุณใช้ปุ๊บความมันบนหนังศีรษะมันจะหายไปเลยแบบ
อื
จับปุ๊บเอียดเลย
หลายคนเจอปัญหาเรื่องผมมันพี่หมิง
คือ ถูกต้องเวลาผมมันจะทำให้ผมคุณร่วงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นอยากให้ใช้ควบคู่กับครีมนวด
ค่ะ
เพราะตัวครีมนวดตัวนี้จะทำให้ผมคุณดูสลวยแบบนี้ นี่หมิงได้ทุกวันแต่ผมยังไม่กระด้างเลย
อืม ไม่มีแตกเลยอะ
ใช่ อันนี้เพราะหมิงใช้ครีมนวดของไลโอทุกวันนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วที่สำคัญโรงงานได้รับมาตรฐานมากๆ คุณดูเลยค่ะ พี่หนุ่มไปทดสอบด้วยตัวเองไปดูแลด้วยตัวเองนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วพี่หนุ่มเป็นคนรีวิวที่หมิงเชื่อใจมากที่สุดเพราะว่าพี่หนุ่มอายุ
ใช่ไหมล่ะ
ห้าสิบห้าแล้วนะปัจจุบันนี้คนไปทักพี่หนุ่มว่าอายุ
อืม
สามสิบ กว่าเพราะอะไร
เด็ก
คนเรายิ่งผมหนามันจะยิ่งดูเด็กคุณผู้ชมแล้วพี่หนุ่มไม่กล้าตัดผม
ฟู ค่ะ
คือไม่อยากตัดผมเพราะรู้สึกภูมิใจกับการผมหนาขนาดนี้ในวัย ห้าสิบห้า
อืม
ถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาแบบพี่หนุ่มหรือหมิง หรือใครก็ตามที่มีปัญหาอยู่นะ โทรมาเลย วันนี้หมิงมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันนะคะสำหรับ
ค่ะ
ไลโอ นะคะ วันนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมซื้อนี่ค่ะ
นี่
Hair Tonic สี่ ขวดนี้นะคะหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม สี่ คุณซื้อเพียง สี่ ขวดนี้เท่านั้น หมิงจะแถมให้ไปเลยนะคะ
อุ๊ย
แถมนี่เลยจ้า
อุ๊ย
แชมพูค่ะ อีก สี่ ขวดด้วยกันนะคะหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม สี่ สี่ ขวดนี้หมิงแถมให้นะคะ พอไหมคะ
อีกได้ไหมคะ
ขออีกใช่ไหมขอมาก็ให้ไปนะคะ
ได้ไหม นี
นี่เลยแล้วหมิงก็ให้ครีมนวดค่ะบอกแล้วว่าต้องซื้อต้องใช้ครบเซต
่ โอ้โฮ
หมิงเลยแถมมาให้เป็นอีกครีมนวด
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ทั้งหมดนี้นะคะ
นี่
ของแถม แปด ชิ้นนี้ คุณผู้ชมได้ฟรีไปเลย หมิงแถมให้หมดเลยทั้งมือนี้นะคะเพียงคุณผู้ชมนะคะ
โอ้โฮ ค่ะ
ซื้อ hair tonic สี่ ขวดนี้เท่านั้นนะคะ จากราคาเต็มเกือบ เจ็ดพัน คุณผู้ชมไม่ต้องจ่ายนะจ่ายเพียง
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ
นี่
ตกขวดนึงเนี่ย สิบสอง ชิ้นเนี้ยร้อยกว่าบาท
คุ้มมาก
คือคุ้มมากจริงๆนะคะ
ค่ะ
ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะ
อืม
แต่ว่าขออนุญาตโทรมาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หกพัน ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หกพัน หรือว่า at ไลโอ Shop หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้นะคะ
ใช่เลย
จะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าขอจำกัดสายที่ หนึ่งร้อย สายแรกเท่านั้น พี่หนุ่มแอบบอกมา
งั้นต้องรีบนะ
ถ้าหมิงให้เกิน
อืม
หนึ่งร้อย สายพี่จะไม่ให้หมิงมาออกอีกแล้ว
อุ๊ย
พี่บอกว่าเธอออกทีไรฉันเจ๊งทุกที
อ๋ออา จำกัดนิดหนึ่งอืม
แต่หมิงจะบอกว่าหมิงอะมีเคสที่เห็นคนมีปัญหารวมถึงตัวเองหมิงเลยเข้าใจไงคุณผู้ชายที่มีปัญหาทั้งไข่ดาว
ค่ะ
เป็นตัว M แบบภาพที่เห็นอยู่นะคะพอใช้ไลโอไปจากตัว
เจ็บ
M อะผมมันขึ้นมาเลยเหมือนเหมือนลูกนกเหมือนหมิงเลย
อืม อุ๊ยดูหนาเลยนะ
เขาก็จะภูมิใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
คนที่เป็นไข่ดาวก็จะฟูขึ้นมา หรือว่าคุณผู้หญิงพี่คนนี้ค่ะ
อืม
คุณป้าผมน้อยมากทำสีผมมาทั้งชีวิตดัดผมมาตลอดผมเนี่ยคือบางมากๆ
ค่ะ ไหนดู โอ้โฮ อืม
บางทีต้องใส่วิกใส่ hairpiece ปัจจุบันไม่ต้องใส่ให้หนักหัวแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าใช้ไลโอแล้วผมขึ้นมาหนามากๆนะคะแล้วก็มีรีวิวของคุณผู้ชมที่ส่งมาขอบคุณเรา
ดี
เราก็ขอบคุณผู้ชมเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ที่ร่วมใจมาเป็นครอบครัวไลโอของเรานั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะโปรโมชั่นนะคะพิเศษสุดจริงๆวันนี้นะคะ
อืม นี่น่ารักมาก ค่ะ
มาเลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หกพัน ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หกพัน ต้นเดือนแบบนี้ถ้าใครถูกรางวัลอะไรมา
จ้ะ
เอาเงินมาซื้อเลยค่ะ
อุ๊ย ต้องจัดค่ะ
บอกเลยนะคะ ต้องจัดคุ้มมากๆเลยนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หกพันศูนย์
ค่ะ
สอง หนึ่ง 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 หกพัน นะคะ มีอะไรบ้างย้ำอีกที ไลโอ Hair Tonic แบบนี้ สี่ ขวด หนึ่ง สอง สาม สี่ ซื้อไปแค่ สี่ ชิ้นนี้แต่คุณผู้ชมจะได้แถมนี้เลยค่ะ
ค่ะ
แชมพูอีก สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ครีมนวดอีก สี่ นะคะ เป็น แปด ชิ้นนี้แถมฟรีไปเลยนะคะ
ค่ะ
สิบสอง ชิ้นนี้ที่อยู่ในมือหมิงนี้นะคะ เยอะมากจริงๆนะคะ
เต็มมือเลย
จากราคาเต็มเกือบ เจ็ดพัน วันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ขอจำกัดสายที่ หนึ่งร้อย สายแรกเท่านั้นที่โทรมาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หกพัน ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง หกพัน นะคะ หรือว่า แอด ไลน์ โอ Shop หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะคะ ย้ำเลยนะ ส่งฟรีส่งฟรีเนี่ยเขาส่งเกือบ
อืม
สองร้อย แล้วนะ
จริง
เพราะว่ามันหนักมากๆ คุณผู้ชม
ค่ะ
เกือบ สองร้อย คุณผู้ชมได้ฟรีไปอีกนะคะ เก็บเงินปลายทางด้วย ตกชิ้นละเนี่ยร้อยกว่าบาท เพราะบางคนไปปลูกผมบางคนต้องแบบโอ้ยสารพัดวิธีแต่ไม่ได้ผลแต่คุณลองมาเจอไลโอก่อนค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วคุณจะบอกว่าอันนี้เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผมร่วง ผมเสียผมแบบไม่ไหวแล้วจริงๆกับปัญหาเรื่องเส้นผมโทรมาที่
ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หกพัน ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หกพัน หรือว่า แอด ไลโอ Shop สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยค่ะ
ขอบคุณโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะ คุณผู้ชมสามารถโทรหรือว่า add ไลน์สั่งได้เลยค่ะ มาดูผลโหวตกันหน่อยค่ะ คุณผู้ชมว่าคนไทยเนี่ยยังหวังรวยจากการเสี่ยงโชคอยู่หรือไม่ใน
อืม
สามสิบสี่
ค่ะ
เอช ดี App ของเรานะคะ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่ายังมีห่วังอยู่นะ
นี
อืม
ส่วนอีกประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
บอกว่าพอกันที คนไทยอยู่กับความหวังจริงๆค่ะคุณผู้ชม
อ่า
ต้องหวังกันต่อไปนะครับ
ยังไง งวดหน้าก็ยังมีหวังอยู่นะคะอ่ะคุณผู้ชมค่ะฝากรายการดีๆไว้อีกหนึ่งรายการนะคะสำหรับรายการนี้เลยเด็กไทยหัวใจโขนค่ะเป็นความร่วมมือกันระหว่างบริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชนร่วมกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์อยากจะคัดไอดอลเด็กๆให้เป็นหน้าตะศิลปินค่ะก็ติดตามกันได้เพราะว่านี่เป็นเรียลิตี้โชว์ที่จะคัดเลือกน้องๆอายุระหว่าง
อืม
เก้าถึงสิบสาม ปีนะคะเป็นการให้โอกาสเด็กไทยได้มาอยู่ในแวดวงของโขนสามารถติดตามรายการใหม่นี้นะคะตอนแรกเลยวันเสาร์ที่สามพฤษภาคมนี้นะคะเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ส่วนวันนี้เราสามคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ